สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตเวฟ 125i ปีพ.ศ. 2550 นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ เมื่อวานนี้ไปส่งรถ101กลับมาก็จัดสภาพเดิมได้นิดนึงครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ชมนะครับ วันนี้เป็นวันฝนตกนะครับ ก็เหลืออีกไม่มากนะครับ ล้อเดิมล้อแท้ติดรถก็มีอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ สภาพก็ประมาณนี้นะครับ ป้ายทะเบียนก็มีอยู่นะครับ อะไรเดิมนะครับเนี่ยอะไรเดิมที่ติดมากับรถนะครับ เบรกหน้าหลังใช้งานได้ปกติ3จุดไม่เชื่อมนะครับ เครื่องดีไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันนะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ รถเวฟ 125i ปีพ.ศ. 2550 เอกสารเล่มชุดโอนครบ ฝนตกพี่น้องฝนตก คันนี้ราคา 26,900 นะครับ พี่น้องสนใจสอบถาม ต่อรองได้ที่เบอร์ 061-281-2594 เมื่อนี้ช่างปัญญาพาทำมาพร้อมความชุ่มช่ำนะครับ จะต่อรองจะสอบถามจะขายจะแลกจะเทิร์นได้เมิดนะครับ โดยรวมๆรถงามอยู่พี่น้อง รถงามเครื่องแห้งๆเครื่องเดิมกองเดิมค่าบูเดิม <coughs> นะครับ เป็นรถเดิมๆนะครับ ล้อเดิมก็มีนะครับแต่ว่านี่ล้อเพิ่นเอามาใส่ใหม่นะครับเดี๋ยวมือใหม่วันหน้าใส่ล้อเดิมแล้ว ก็สิมาถ่ายทำให้เบิ่งนะครับแต่ว่า โอ้ยใส่ล้อนี่มันก็งามอยู่นะพี่น้อง <laughs> อาจจะเปลี่ยนแต่ว่ายางใหญ่ขึ้นกว่านี้แน่จักหน่อยนึงนะครับหรือว่าผู้ใดมักล้อเดิมติดรถก็มีอยู่นะครับ ก็ เก็บมาไว้เมิดอยู่นะครับ ล้อเดิมกันตกเดิมท่อเดิมก็มีนะครับเดี๋ยวอัปเดต ก็สิถ่ายให้พี่น้องชมไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ รถ บ้านๆเดิมๆสวยๆงามๆเครื่องเงียบๆนิ่มๆ ใส่งานยาวๆก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เวฟ 125i และคันนี้ราคา 26,900 นะครับ หรือพี่น้องมีรถจะแลกจะเปลี่ยนจะแลกจะเทิร์น ก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ 061 281 2594 จริงๆมื้อนี้นั่นมีรถสิรีวิวอยู่ให้พี่น้องอยู่หลายคันอยู่แต่ว่า มันฝนตกมันจอดอยู่ในแหมผมต้องได้เอาคันนั้นคันนี้ออกมาจังซี่นะครับ มันจังสิได้รีวิวให้พี่น้องได้ชม บัดนี้ผมก็เลยขี้คร้านเอาออกมาฝนมันตกไหมครับก็เลยเอาคันเดิมนี่ล่ะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อัปเดตราคามื้อนี้ใส่อะไรแท้อะไรเดิมก็ยังราคาเดิมอยู่นะครับ รับรองว่าพี่น้องผู้ใดได้ไปนั่นได้ใส่งานยาวๆเลยนะครับ พี่น้องสนใจ จะขายจะแลก จะเทิร์นก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มื้อนี้หรือมื้อใหม่วันหน้านะครับมีรถ เข้ามาซุมื้อนะครับพี่น้อง มีรถเข้ามาซุมื้อซุมื้อนะครับ ข่าวนะครับ ว่าสิมีสตาร์ทมือเข้ามา2คันนะครับพี่น้อง ถ้าหากพี่น้องผู้ใดสนใจจะถ่าจะรอก็ลองถ่าเบิ่งนะครับมื้อใหม่วันหน้าบ่นะครับเพราะว่ามันฝนตกไปไสก็บ่ได้นะครับ บ้านเฮาฝนตกมันซุ่มมันหยังแล้วก็เริ่มเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ ช่างปัญญาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันนะครับพี่น้องบ่ทันได้ไปเฮ็ดหยังอยู่ อันตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วพุ่นบ่ทันได้ไปเบิ่งนาอยู่แม่ครับหรือนาหายไปแล้วก็บ่จักนะครับ บ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่นะครับแต่ว่าหมู่เขาเจ้าเพิ่นก็ไถก็หว่านไปแน่แล้วล่ะครับ เพิ่นก็หว่านนะครับเห็นบ่ครับหน้าทงนั่นเห็นบ่ครับเพิ่นหว่านแหละพี่น้องเพิ่นหว่านเมื่อวานนี่นะครับพอดีเมื่อคืนนี่โอ้เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งนะครับ ตกแห้งแล้วก็ตกโดนพร้อมนะครับ ว่าสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งก็เลยฝนตกก็เลยบ่ได้เต็มที่นะครับก็เลยเอาแก้ขัดไปซะก่อนนะครับมื้อนี้ สำหรับเวฟ 125i คันนี้ปี50คันนี้ราคา 26,900 นะครับพี่น้องผู้สนใจจะขายจะแลกจะเทิร์นก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์ ไกลๆส่งได้ทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็มีบริการซื้อขายแลกเทิร์นนะครับ ส่วน แถวภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือ มีทีมงาน ตู้ทึบไปส่งไปบริการถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับ ส่วนอีสานบ้านเฮาผมไปส่งเองนะครับไกลๆก็ไปเมิดนะครับพี่น้องว่าจะติดต่อมาสอบถามมาแถวอีสานบ้านเฮาบ่ต้องมัดจองมัดจำนะครับแค่มาบอกว่ามัดใจกันโทรมามัดใจมาคุยกันจังซี่ ผมก็ออกไปส่งฮอดพี่ให้พี่ให้น้องฮอดบ้านฮอดซ่องนะครับผม ส่วน พี่น้อง <laughs> ผู้ให้โอนให้ก็ใจเย็นๆเด้อครับก็เดินเรื่องให้สุผู้สุคนนะครับผมก็ให้สบายใจได้นะครับ สำหรับผู้ที่ให้โอนกรรมสิทธิ์ให้นะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับกำลังไปแจ้งเรื่องปลายทางอยู่นะครับพี่น้องก็รอรับ ได้นะครับเมื่อผมเห็นแล้วเดินเรื่องไปได้ก็จะส่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องสะดวกวันใด ก็จังให้ผมไปส่งนะครับสำหรับเวฟ 125คันนี้ราคา 26,900 นะครับจะแลกจะเทิร์นก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับมีรถหยังจะแลกก็ได้นะครับ รถห้างรถใหม่รถเก่า2จังหวะ4จังหวะออโต้สายพานได้หมดนะครับ อยู่นำกันมาหลายปีแล้วขี่เบื่อแล้วนะครับ อยากขี่คันใหม่หรือว่าอยากเปลี่ยนแนวจังซี่นะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเวฟ 125i ก็ผมบ่เคยได้มาจากเทื่อไหมครับว่าแม่นนี่โอ้ยได้มาอยู่แต่ดนๆแล้วนะครับนี่ก็เพิ่งได้มานะครับเพื่อว่าพี่น้องอยากหาไว้ใช้งานอยากสะสมนะครับ รถมันก็เดิมประมาณ 80-90% นะครับเพิ่นก็มาเปลี่ยนแต่ล้อแต่หยังนี่แหละครับรถกับเครื่องเดิมๆชุดสีเดิมอีหยังเดิมนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นก็มาใส่แต่ล้อเพื่อว่าความผิวไหว <laughs> ไปไวมาง่ายนะครับ ก็เปลี่ยนเดิมก็บ่ยากหยังดอกครับ อันอื่นก็บ่ได้ต้องนะครับ ไอ้มาว่าสิเป็นในเครื่องชุดสีก็เดิมๆหมดพี่น้องผู้ใดหาใช้งานก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ส่วนคันที่ยังนะครับผม อีซูซุ <laughs> อีซูซุมังกรปี 40 ผมก็ยังโตโยต้าฮีโร่ก็ยังนะครับ ZX 150ก็ยัง แล้วก็ทักซิโด110ก็ยังใน125ขาดมือคันหนึ่งขาดเท้าคันหนึ่งก็ยัง เทน่า ล้อแม็ก ก็ยังนะครับราคา 5,900 พี่น้องมักคันไหนสนใจคันไหน ก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ สำหรับเวฟ125คันนี้ราคา 26,900 นะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับใกล้ไกลส่งได้ทั่วไทยนะครับถ้าบ่ใกล้ แถวๆบ่แอมเฮาก็ส่งให้ฟรีพี่น้อง ส่งให้ฟรีบ่ต้องมีมัดจำแค่พี่น้องโทรมา มัดจองมัดจำมัดใจก็ออกไปส่งได้เลยครับมื้อนี้ว่างครับมื้อนี้ฟ้าขาวดาวครึ้มบรรยากาศเป็นใจนะครับ เป็นมื้อสีวันดันนะครับมื้อวานนี่ก็ มื้ออมฤตโชคนะครับ มื้อโชคมื้อหมานครับมื้อวานนี่กับมื้อนี้ก็เป็นร่องมื้อโชคมื้อหมานนะครับผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับช่างปัญญาพาทำ อากาศดีดีอารมณ์ดีดีมื้อนี้บริการโดยรอยยิ้มนะครับผู้ใดสิโทรมาต่อรองผู้ใดสิโทรมาสอบถามก็ฝ่าวโทรมาเด้อครับมื้อนี้อากาศดีอารมณ์ดีนะครับพี่น้องก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับที่เบอร์ 061-281-2594 รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับ มีบริการซื้อ ขายแลกเทิร์นและก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องบ่ต้องย่านต้มย่านตั๋วย่านหลอกย่านโกงเลยนะครับพี่น้อง จ่ายเงินหน้าบ้านหน้าเฮือนเลยโดยเฉพาะอีสานบ้านเฮานี่ช่างปัญญาไปส่งเองนะครับบ่ต้องมีมัดจองมัดจำมัดหยังครับ ว่าแต่โทรมาแจ้งเจตจำนงผมก็จะออกไปส่งได้นะครับ ใกล้ไกลไปได้เมื่อนะครับว่าแต่พี่น้อง โทรมาว่าแต่พี่น้องใจสั่งมานะครับช่างปัญญาก็สิ พร้อมออกเดินทางนะครับ10แม่น้ำ20แม่น้ำก็สิหย่อเป็นแผ่นดินเดียวทาง10คืน20คืนก็สิหย่อเป็นข้าวมือ แดดเต็มฟ้ากะสิฟ้าต่างผลอดสาทนความทุกข์เพื่อด่วนไปหาพี่น้องนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับไกลๆส่งได้ทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทางสำหรับมื้อนี้วันนี้ก็สิบ่ได้เว้าหลายยายห่างเด้อพี่น้องอันฝนมันตกเราสิได้ฟ้าออกไปเบิ่งนาก่อนจักสิเป็นจังไดหญ้าเพียงแอวแล้วก็บ่จักนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่ๆน้องๆสุโขสุคนที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบนะครับ และก็ทุกทุกเสียงทุกๆสายทุกๆคอมเมนต์นะครับ และก็ทุกๆกำลังใจทุกๆแรงใจทุกๆลูกหัวใจนะครับ และก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้อุดหนุนทางช่องบ่ว่าเก่าว่าใหม่นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่มีเมตตา มี ความกรุณาอุดหนุนทางช่องก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ผม ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ พี่น้องสำคัญก็ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่สำคัญก็คือผู้ติดตามนะครับ ที่อยู่นำกันมา 4-5 ปีแล้วเอ้ย 2-3 ปีแล้วนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ มือใหม่วันหน้า ก็สิได้หารถบันๆสวยๆเดิมๆดีๆมาให้พี่น้องชมในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็สำบายดีสำบายดีอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับ ก็ สวัสดีลาไปด้วยความชุ่มฉ่ำนะครับ มือฝนตกกับมือโชคดีครับผม สวัสดีครับ